ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้พี่ใบมาอยู่ที่นะคะ Big W นะคะเพื่อนเราจะพามาดูแก้วนะคะ แก้วไวน์นะคะเพื่อนเนาะจะมาซื้อแก้วไวน์นะคะเลย มาเดินเลาะก่อนเพื่อน ดอกไม้พลาสติก ดอกไม้ปลอมนะคะ ดอกไม้พลาสติกนะคะ เพื่อนนี่เนาะ เบิ่งช่องต่างๆนะคะ รองเท้าต่างๆนะคะเพื่อนรองเท้าถูกมากรองเท้าทำงานนะคะ20 เหรียญนะคะเพื่อนถูกๆนี่นะคะ เพื่อนๆนี่ถูกๆเอง นี่ก็เป็นช่องของเด็กนะคะเพื่อนเนาะกับสมุดนะคะ สมุดภาษาอังกฤษนะคะสำหรับเด็กนักเรียนนะคะที่จะเรียนนะคะ หัดเขียนหนังสือนะคะเพื่อนนี่เนาะเป็นช่องของสำหรับเครื่องเขียนของเด็กนะคะของเด็กเนาะ เพื่อนให้ดูนะคะ มีทุกอย่างนะคะเพื่อนที่นี่ Big W นะคะในเมืองมิลลิบโรนะคะ ช่องนี้เป็นช่องผ้าเช็ดตัวแล้วก็ เป็นผ้าปูเตียงนะคะเพื่อนช่องผ้าเช็ดตัวนะคะและก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผ้าปูเตียงผ้าคลุมเตียงนะคะเพื่อนก็จะอยู่ช่องนี้นะคะ นี่เนาะเป็นผ้าปูเตียงนะคะผ้าใช่เป็นผ้าปูนะคะ ช่องผ้าปูเตียงนะคะเพื่อนๆเนาะ มีหลายๆอย่างนะคะเพื่อน เนาะ แบบนี้หนานะพี่ปายไม่ค่อยชอบพี่ปายชอบใช้แบบนี้นะเพื่อน แบบบางๆนะเพื่อนมันซักง่ายนะคะ นี่เนาะช่องผ้าปูนะคะ พี่น้อง ผ้าเช็ดตัวต่างๆนะคะผ้าเช็ดมือนะคะ มุมผ้าเช็ดมือผ้าเช็ด มือผ้าเช็ดเท้านะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะ เพื่อนนี่นะคะ เราจะมาซื้อแก้วไวน์นะคะเพื่อนของเก่ามันแตกนะคะนี่เนาะ Six wine glass Six wine glass นะคะเพื่อนนี่พี่ปายใช้แบบนี้นะคะสั้นๆเตี้ยๆแบบนี้นะคะเพื่อนเนาะนี่นะคะกล่องหนึ่งมี6ใบนะคะเพื่อนเนาะกล่องหนึ่งมี6ใบนะเพื่อนของเก่ามันแตกเนาะเพื่อน เราก็ซื้อไปนะคะเพื่อน นี่เนาะเราเอาแบบนี้นะคะ เพื่อนเดี๋ยวพี่ไปก็จะเอาแบบนี้ไปกล่องหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนี่เนาะ แก้วไวน์นะคะเราไม่ต้อง ใช้แบบสูงนะเพื่อนมัน แบบสูงมัน อันตรายนั่นเพื่อนแบบสูงมัน อันตรายมันแตกง่ายนะคะเพื่อน ส่วนเพื่อนนี้เป็น แชมเปญนะคะแก้วพวกนี้เป็นแก้วแชมเปญนั่นเพื่อน เห็นปะเพื่อนแก้วแชมเปญนะ แก้วอันนี้เรามีแล้วนะคะเพื่อนแก้วแบบนี้พี่ใบมีแล้วนะคะเพื่อน เรามาซื้อแก้วไวน์นะคะ แก้วไวน์เพราะว่า ของที่บ้านมันเหลืออยู่2ใบเพื่อนเลยเวลามีแขกมามันไม่พอนั่นเพื่อนเนาะเราซื้อไปเพิ่มนะคะ นี่นะคะเพื่อนพี่ใบก็จะมาเอาแก้วกินน้ำด้วยกล่องหนึ่งนะคะเพื่อนในแก้วกินน้ำทรงสูงนะเพื่อนทรงเตี้ยเรามีแล้วนะคะเพื่อนนี่จะเอาทรงสูงนะนี่ เอาแบบนี้นะคะเพื่อนราคาอยู่ที่ <coughs> 19 เหรียญนะคะเพื่อนเนาะเราเอากล่องนี้1กล่องนะคะเพื่อน6ใบนะคะเพื่อน เอาแบบ นี่เนาะได้2อย่างแล้วนะคะแก้วกินน้ำแล้วก็แก้วไวน์นะคะเพื่อนๆเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งจานต่างๆนะคะเพื่อน สวยๆนะเพื่อน ชามเล็กชามน้อยนะคะชามต่างๆนะคะเพื่อนนี่เนาะ บางเบานะแตกง่ายนะเพื่อนบางเบา นี่เนาะ ถ้วยชามงามๆนี่เนาะนี่เนาะ กะละมังต่างๆนะคะเพื่อนๆให้มาดู โอ้ยอันนี้หนักดีพี่ใบชอบแบบ สไตล์นี้นะเพื่อนหนักๆการที่ใช้ถ้วยหนักๆคือว่า มันแข็งแรงนะเพื่อนแบบนี้คือมันแข็งแรงนะถ้าเราใช้แบบ ใบหนักๆแบบนี้มันแข็งแรงนะถ้าเบาเกินไปมันก็แตกง่ายนั่นเพื่อน เบาเกินไปมันแตกง่าย ก็เลยพามาให้ดูนะคะเพื่อนนี้เนาะ มุมชามต่างๆนะคะ มุมนี้เป็นเขียงต่างๆนะคะเพื่อนเขียงใบใหญ่เพื่อนสำหรับ คนที่ทำร้านอาหารเนาะพวกมีร้านอาหารครอบครัวใหญ่เพื่อนใช้เขียงใหญ่ๆเพื่อนนี้เนาะ เขียงใหญ่มากเลยเพื่อนราคาถูกมากนะเพื่อนเขียง15เหรียญนะคะ15 ดอลลาร์นะคะ นี่นะ ถูกมากพี่น้อง ถูกมากเลยเขียง ชู ไม่ไหม นี่เนาะ พี่ใบ บ้านพี่ใบใช้เขียงใบเล็กนั่นเพื่อนเพราะว่า ไม่เคยสับหมูนะเพื่อน ไม่เคยสับหมูเลยที่บ้านใช้แค่หั่น หมูถ้าหมูใช้เป็นแค่หมูหั่นนั่นเพื่อนเราก็ จะใช้อันนี้ไม่ใช่ลักษณะนี้เนาะ เขียงที่บ้านพี่ใบใช้แบบนี้นั่นเพื่อนแต่ว่าใบเล็กนะอันนี้มันใหญ่เกินเพื่อน อันนี้มันใหญ่เกินนะคะ นี่เนาะ เพื่อนแต่ว่าคุณภาพดีนะคะเพื่อน นี่เนาะนี่ บ้านพี่ใบใช้ลักษณะนี้นั่นเพื่อนเล็กๆนะแต่ว่าที่บ้านใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อนใหญ่กว่านี้น้อยนึงเพื่อนอันนี้มันเล็กเล็กเกินเนาะสำหรับพกพานะคะเพื่อน เลยพามาให้ดูนะคะเขียงต่างๆนะคะ ถ้วยชามต่างๆนะคะนี่ ถ้วยงามๆพี่น้อง ถ้วยงามๆ เพื่อนๆนี่นะคะมามุมเสื้อผ้าต่างๆนะคะเพื่อนใน Big W นะคะ Shopping Center นะคะในห้าง Big W นะคะเพื่อนเนาะ ก็มีเสื้อผ้าหลากหลายนะคะเพื่อนเนาะ นี่พี่ใบก็สนใจเสื้อยีนนะเพื่อน สนใจเสื้อยีนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นี่นะคะ35เหรียญถูกมากเพื่อน แต่ว่าที่นี่มันไม่หนาวมากนะเพื่อนแต่ชอบอยู่นะเสื้อยีน แต่ว่า ทางนี้มันไม่หนาวมากนะ อีกอย่างเราไม่ได้ เดินทางไกลเลยเพื่อนอยู่แต่ในเมืองนะคะเพื่อนเนาะก็เลย หาเสื้อผ้าธรรมดาใส่นะคะเพื่อเสื้อผ้าอุ่นนิดหน่อยนะคะเพื่อนช่วงนี้เริ่มมี เสื้อผ้าที่ หน้าหนาวออกมานะคะเพื่อนเนี่ยเนาะ เสื้อผ้าหน้าหนาวนะคะ เพื่อนเนี่ยเนาะไซส์16ที่พี่ไปใส่ไซส์16นะคะเพื่อนนี่เนาะ เสื้อผ้าหน้าหนาวราคาถูกๆเองเพื่อน นี่นะ15เหรียญนั่นเพื่อน คือเราใส่ไม่หนามากนะใส่แบบ บางนั้นเพื่อนไม่แต่เป็นผ้าอุ่นนะเป็นผ้าอุ่นเนาะใส่หน้าหนาวนะคะเพื่อนเนาะ มันก็ไม่ถึงกับหนามากนะใส่สบายนะ ในไซส์8นะคะเพื่อน มันจะเป็นชุด เสื้อกางเกงนะคะเพื่อน มุมถุงเท้าต่างๆเพื่อนในมุมถุงเท้าต่างๆนี่เนาะมุมถุงเท้าต่างๆนะคะ พี่ไปมาอยู่ที่นี่ เชื่อเปล่ารัฐนี้รัฐควีนส์แลนด์ไม่เคยใช้ถุงเท้าเลยเพื่อนมันร้อน อยู่รัฐเก่าใช้นะคะอยู่รัฐเก่าใช้ถุงเท้าแล้วก็ ใช้ถุงน่องนะคะเพื่อนเนาะเวลาออกงานเราก็ใส่ถุงน่องเพราะว่าทำให้ขาเราอุ่นนะคะเพื่อนแต่อยู่ที่นี่ไม่เคยใช้ถุงเท้าไม่ใส่ถุงน่องเลยนะคะเพื่อนเพราะว่ามันร้อนนะคะ หน้าหนาวก็ไม่ค่อยได้ออกงานที่ จะทำให้หนาวขามากมายนะเพื่อนนี่ก็เลยพามาให้ดูนะคะบรรยากาศในห้างเงียบเงียบนะคะ